สารคามราชภัฏน้อมถวายกรพระเอ่ย แด่พระญาณสังวรเทิดไว้ อาลัยที่สัญจรนิพพานสู่นาท่าน ทรงเสวยสวรรค์ไซเทิดให้สงบเย็น ราชภัฏสารคามขอประนามประนมกร ถวายอาลัยวรถวยพระพรสังฆราชา พระดวงวิญญาณหนออัญเชิญขอพระวิญญา ล่องสู่วิมานฟ้าสวรรยาพิมานบน สถิตเสถียรรออยู่โปรดรับรู้ประชาชน ชาวไทยอาลัยล้น รำลึกท้นพระกรุณา พูดดีคิดดีนั้นทำดีท่านสั่งสอนมา ชาวไทยทั่วภาราให้สัญญาทำสามดี ขอทรงเสด็จสู่สวรรค์รู้ไทยสามัคคี สังฆราชสดุดีไทยทุกที่แสนอาลัย รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในนามผู้บริหารคณาจารย์พนักงานเจ้าหน้าที่นักศึกษาและนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านเข้าสู่ RMU Channel กับผมและคุณธิราวันเช่นเคยนะครับซึ่งเราสองคนจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามตลอดจนข่าวอื่นๆมายังท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยผ่านทางช่อง Skyline Cable ที วี จังหวัดมหาสารคามครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งในวันนี้นะคะทางกรมงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ได้มีโอกาสนำนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพจากสาขาวิชานิเทศศาสตร์การประชาสัมพันธ์นะคะที่มาฝึกงานกับเราในกลุ่มงานประชาสัมพันธ์นะคะได้ไปศึกษาดูงานพร้อมจับจัดรายการวิทยุกระจายเสียงที่สถานีวิทยุอสมทค่ะ
ครับ
กลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารบทบาทภารกิจและผลการปฏิบัติงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามการบริการวิชาการงานวิจัยการทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมรวมถึงเป็นการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการสู่ชุมชนโดยผ่านสื่อและช่องทางต่างๆอาทิสื่อหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์และสื่อมวลชนต่างๆเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและเอกชนเกิดการรับรู้เกิดความมั่นใจเกิดความเชื่อมั่น มีทัศนคติที่ดี มีความพึงพอใจ และมีความศรัทธาต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในโอกาสนี้กลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม พร้อมด้วยนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ จากสาขาวิชานิเทศศาสตร์การประชาสัมพันธ์ คณะวิทยาการจัดการ ที่เข้ามาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ที่กลุ่มงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้ศึกษาดูงาน และร่วมจัดรายการวิทยุกระจายเสียง ที่สถานีวิทยุกระจายเสียง อสมท คลื่น หนึ่งร้อยจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ในช่วงรอบรั้วราชภัฏทุกวันอังคาร เวลา สิบสามนาฬิกาถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาเพื่อเป็นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพให้กับนักศึกษาในสาขาวิชานิเทศศาสตร์ ในส่วนของกระบวนการจัดรายการวิทยุ การประสานงาน การเรียนรู้ เครื่องส่งสัญญาณ เทคนิคการจัดรายการ การทำงานในระบบรัฐวิสาหกิจ การใช้ภาษาในการจัดรายการ และเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาได้เชื่อมความสัมพันธไมตรีที่ดี ระหว่างการทำงานกับหน่วยงานอื่น ถือได้ว่าการจัดรายการวิทยุในครั้งนี้ เป็นการสร้างประสบการณ์วิชาชีพให้กับนักศึกษาสายวิชาชีพอย่างแท้จริงค่ะ
ครับและนั่นก็คืออีกหนึ่งความสามารถนะครับของคุณธิราวันนะครับที่ได้นำนักศึกษาไปร่วมฝึกประสบการณ์ในการจัดรายการวิทยุกระจายเสียง ซึ่งแน่นอนครับไม่ได้ไปเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับก็จะมีการฝึกประสบการณ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนเสร็จสิ้นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนั่นเองนะครับ
ค่ะ
และก็เมื่อเช้าของวันนี้ครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้มีการจัดการประชุมผู้ซึ่งจะเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำกัดทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายครับ
ค่ะ
ที่ห้องประชุมเธียเตอร์อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อาจารย์สมานศรีสะอาด รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม ผู้ซึ่งจะเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำกัด โดยมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมประชุมนับร้อยคนครับ ในการนี้นายชัชวาลพิพิธจันทร์ผู้อำนวยการกองกลาง และเป็นประธานคณะผู้จัดตั้งสหกรณ์กล่าวว่าการจัดประชุมในครั้งนี้เพื่อรับทราบข้อเสนอแนะการดำเนินงานด้านต่างๆ และเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำกัด ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นภายในเดือนนี้ และหลังจากนั้นจะได้มีกระบวนการสรรหาผู้บริหารในลำดับต่อไปครับ โดยในที่ประชุมได้มีการชี้แจงในเรื่องของประเภทและวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ การเสนอแผนเกี่ยวกับธุรกิจและกิจกรรมของสหกรณ์ ตลอดจนการพิจารณาร่างกำหนดข้อบังคับของสหกรณ์ เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อนำข้อมูลไปจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากนายบัญชาปัญญาประชุม ผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม เป็นผู้ชี้แจงให้ความรู้แก่ผู้ที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมประชุมเป็นอย่างดีครับ สำหรับการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำกัดนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือสมาชิกให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพร้อมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้สมาชิกมีการออมทรัพย์ไว้ใช้จ่ายยามจำเป็นโดยเมื่อจดทะเบียนแล้วจะมีสถานะเป็นนิติบุคคลซึ่งในระยะแรกคาดว่าจะได้รับงบประมาณเงินกู้ยืมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเพื่อสนับสนุนเป็นกองทุนตามลำดับต่อไปและหากได้รับการจดทะเบียนจัดตั้งแล้วคาดว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งที่ห้าที่ได้มีการจัดตั้งสหกรณ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้ามาสู่ในช่วงของข่าวประชาสัมพันธ์นะคะซึ่งก็ฝากประชาสัมพันธ์มาจากสำนักบริการวิชาการสถาบันวิจัยและพัฒนาและก็สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนทางสาม สาม สามหน่วยงานนี้นะคะก็จะไปร่วมจัด
ครับ
โครงการโครงการเยี่ยมเยียนประชาชนจังหวัดมหาสารคามประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะเพื่อที่จะไปเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารหรือว่าเป็นผลงานทางด้านวิชาการต่างๆนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามและก็สถาบันวิจัยต่างๆนะคะไปเผยแพร่ให้กับประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามที่โรงเรียนบ้านผือหมู่เจ็ดตำบลหนองกุงอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนะคะในพรุ่งนี้วันวันพรุ่งนี้นะคะท่านใดที่อยากจะไปร่วมออกนิทรรศการหรือว่าจัดบูธนิทรรศการในครั้งนี้นะคะก็สามารถขึ้นรถได้เลยนะคะที่บริเวณด้านหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะก็มีรถให้บริการด้วยนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์และก็ฝากเชิญชวนทุกๆท่านไปร่วมอ,
ครับ
ออกบูธนิทรรศการในครั้งนี้ค่ะ
ครับซึ่งในงานนี้คุณธีรวรรณพร้อมด้วยนักศึกษาฝึกงานก็จะได้ติดตามไปเพื่อจัดทำสกู๊ปหรือว่ารายงานข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในลำดับต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะค่ะก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ในส่วนของนักศึกษาภาคปกตินะคะในช่วงนี้ก็จะมีการจ่ายค่าเทอมนะคะหรือว่าค่าชำระค่าลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผ่านธนาคารนะคะ ซึ่งฝากมาจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จักริดจันทรศิรินะคะผู้อำนวยการส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนก็ฝากประชาสัมพันธ์นักศึกษาภาคปกติทุกๆท่านนะคะทุกๆคณะเลยนะคะทุกชั้นปีด้วยนะคะได้ดำเนินการชำระค่าลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่
ครับ
สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้นักศึกษาพิมพ์ใบแทนใบเสร็จรับเงินนะคะจากระบบ
ครับ
เอ็ม ไอ เอส นะคะระบบบริการการศึกษาชำระผ่านธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารทหารไทยไทยพาณิชย์กรุงเทพธนชาติและก็ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งก็ไปบริการได้เลยนะคะธนาคารทั้ง
ครับ
สี่ห้า ธนาคารนี้นะคะตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะโดยไม่เสียค่าปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะและในช่วงนี้นะคะก็มีบริการจากธนาคารหลายธนาคารด้วยกันนะคะมาให้บริการกันถึงที่ที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะหรือบริเวณชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติ
ครับ ครับ
เจ็ดสิบสอง พรรษา
อาคาร สิบห้า ชั้นของเรานะคะ ก็ไม่ต้องไปไกลถึงข้างในเมืองนะคะก็มีบริการแล้วนะคะ
ครับ
เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการเสียค่าปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ขอให้นักศึกษา ได้มาชำระนะคะในช่วงเวลาที่ทางมหาวิทยาลัยได้กำหนดก็คือวันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ส่วนในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาเป็นต้นไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการชำระค่าเทอมโดยเสียค่าปรับนะคะ
ครับ
ซึ่งนักศึกษาจะต้องมาชำระด้วยตนเองนะคะ ที่การเงินชั้นสองอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา หรือสามารถ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อยู่ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท RMU ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ
ครับแต่ยังไงก็อย่าให้ไปถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เลยนะครับช่วงนี้ได้รับตังค์กันมาแล้วก็รีบมาทำการลงทะเบียนซะให้เรียบร้อยนะครับหนึ่งเป็นการปลอดภัยด้วยนะครับเผื่อบางทีหมุนเงินไม่ทันนะฮะแล้ววันนี้คึกคักมากครับน่าชื่นชมนักศึกษาหลายๆคนนะครับเรียกกันว่าธนาคารแต่ละธนาคารนะครับที่มาให้บริการในการชำระเงินค่าลงทะเบียนที่บริเวณชั้นล่างของอาคารเฉลิมพระเกียรติ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เจ็ดสิบสอง พรรษาของเรานี้เด็กนักศึกษามาทำการชำระเงินค่าลงทะเบียนเยอะมากครับวันนี้จึงเกิดปรากฏการณ์เงินในตู้
ค่ะ อืม
เอ ที เอ็ม หมดนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับธนาคารก็รีบนำเงินมาเติมให้ทันทีนะครับ
หมด <laughs> อืม ค่ะ
เอาละครับจากเรื่องของการลงทะเบียนนักศึกษานะครับมาที่เรื่องที่น่าแสดงความยินดีนะครับจากอาจารย์ท่านหนึ่งครับที่ประจำอยู่สาขาวิชาวิศวกรรมการจัดการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับนั่นก็คือท่านอาจารย์ดรนนทพลขออภัยครับท่านอาจารย์ดรนนทพงศ์พลพวกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งท่านอาจารย์เองก็ได้รับรางวัลจากการนำเสนอผลงานดีเด่นในการประชุมวิชาการระดับนานาชาติด้วยนะครับ
โอ้โห
โดยท่านอาจารย์นนทพงศ์พลพวกนะครับท่านอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมการจัดการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมการประชุมเพื่อนำเสนอผลงานทางวิชาการระดับนานาชาติโดยใช้ชื่องานว่า The Second Annual พี เอส ยู Phuket International Conference สองพันสิบสาม นะครับ
ค่ะ
ซึ่งงานนี้ก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา โดยเจ้าภาพที่จัดงานในครั้งนี้ก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตอยู่ที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ค่ะ
โดยการนำเสนอในครั้งนี้นะครับท่านดรนนทพงศ์พลพวกก็ได้นำเสนอในรูปแบบของโปสเตอร์หรือการบรรยายนะครับในหัวข้อเรื่อง Improving Mechanical Properties of Clay Bricks Using Coffee Ground Residue as Additive นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจากการนำเสนอผลงานดังกล่าวนั้นทางคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับก็ได้ตัดสินให้ผลงานของท่านอาจารย์ดรนนทพลพลพวกนะครับเป็นรางวัลที่ได้รับรางวัล Certificate of Best Paper Award Poster ภายใต้หัวข้อ
ค่ะ
Science Engineering and Technology นะครับซึ่งจากการนำเสนอครั้งนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหนึ่งผลงานนะครับของท่านอาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับจากเรื่องของการแสดงความยินดีครับมาที่การอบรมเพื่อการเข้าใช้ฐานข้อมูลฝากประชาสัมพันธ์มาจากสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ
ค่ะ
มีการอบรมนะครับการใช้ฐานข้อมูลออนไลน์ซึ่งครอบคลุมสาขาทางด้านวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีสารสนเทศรวมไปถึงด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ด้วยไม่ว่าจะเป็นฐานข้อมูล
ค่ะ
Emerald Management หนึ่งเจ็ดห้านะครับ
อืม
ProQuest Springer Link นะครับ SciDirect และ American Chemical Society Journal นะครับ
ค่ะ
ซึ่งการอบรมในครั้งนี้ก็จะจัดขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ชั้น สี่ อาคารสำนักวิทยาบริการนั่นเองหากท่านใดนะครับที่มีความสนใจอยากจะเข้าอบรมการใช้ฐานข้อมูลในครั้งนี้ก็สามารถติดต่อได้โดยตรงที่คุณวรพัฒน์อาปะโปนะครับหรือโทรหมายเลขภายใน สองสองห้า ได้เลยนะครับ
ค่ะก็มีอืม
ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะฮะ
ค่ะ เป็นฐานข้อมูลค่ะ
ไป ครับแล้วก็ไปที่อพวชครับผม
อืม
มีโครงการดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสนุกกับการเรียนรู้วิทยาศาสตร์กับคาราวานวิทยาศาสตร์อพวชซึ่งงานในครั้งนี้นะครับเข้าชมฟรีนะครับโดยเฉพาะน้องๆและก็เยาวชนที่มีความสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับซึ่งงานในครั้งนี้ก็จะจัดขึ้นที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
แปดสิบ พรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นโครงการใหญ่ที่มีผู้สนับสนุนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไอศกรีมวอลนะครับ
อืม ค่ะ
ปั๊มน้ำมันเอสโซทรูวิชั่นรวมไปถึงเครื่องดื่มเอสด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งงานในครั้งนี้ก็สนับสนุนหลักโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อวพชสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า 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 ต่อ หนึ่งแปดสามศูนย์ ครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการดีๆนะคะ ที่จะต้องเรียนรู้กันในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ และอีกหนึ่งกิจกรรมใช่ไหมคะคุณพีรพจน์ที่เป็นงานที่เราเพิ่งจัดกันไปก็คืองานกฐินสามัคคีของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ครับ ใช่ครับ
และก็มียอดที่น่าสนใจมากลงท้ายด้วยจุดสองห้านะคะ
ครับ
หลายๆท่านก็นำไปเสี่ยงโชคกันนะคะ
ครับแต่มีมีคนรู้จักคนหนึ่งนะฮะเป็นช่างภาพของเรานั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
เลขออกเท่านั้นแหละฮะ
ค่ะ โพสต์เลย
ลืม ลืมดูฮะ
ค่ะ
ลืมดูยอดท้ายกฐินนะครับเสียดายด้วยนะครับเอาละครับและในเมื่อวันที่
ค่ะ <laughs>
เก้า ที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นวันที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำบุญทอดกฐินนะครับสามัคคีโดยในวันที่
อืม ค่ะ
เก้า นั้นก็มีการจัดตั้งโรงทานของหน่วยงานต่างๆมากมายนะครับและในวันที่ สิบ ก็เป็นการทอดถวายที่วัดไพศาลศักดารามอำเภอแกดำนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวติดตามไปกับน้องชีช่อภากาจันทรมัยในการรายงานพิเศษในครั้งนี้เชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ RMU Special Report นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณเฟิร์ส
เราอยู่ที่บ้านคอนสารตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามครับที่
ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็ได้นำกฐินนะคะของมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราที่เราได้ฉลององค์กฐินในเมื่อวานและวันนี้เราจะนำมาทอดที่วัดนี้ค่ะ วัด ไพศาลศักดารามนะคะ และตอนนี้ค่ะบรรยากาศคึกคืนมากนะคะ เราไปดูภาพบรรยากาศข้างในเลยดีกว่าค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือภาพบรรยากาศและ ความน่าประทับใจที่ชาวราชภัฏมหาสารคามนะคะ ได้มามอบให้หมู่บ้านคอนสารซึ่งวันนี้ยอดยอดกฐินเท่าไหร่คะคุณเฟิร์ส
ห้าแสนแปดหมื่นพันกว่าบาทนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นยอดที่สูงมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะคุณเฟิร์ส
พบกับ RMU Special Report ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือความน่าสนใจนะคะที่ทีมข่าว RMU Channel ของเราได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวัน วันนี้ดิฉันที่ราวานาแถมทอง พร้อมคุณพิรพจน์ยอดยิ่ง และกลุ่มงานทีมงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สารคามราชภัฏน้อมถวายกรพระเอ่ย แด่พระญาณสังวรเทิดไว้ อาลัยที่สัญจรนิพพานสู่นาท่าน ทรงเสวยสวรรค์ไซเทิดให้สงบเย็น ราชภัฏสารคามขอประนามประนมกร ถวายอาลัยวรถวยพระพรสังฆราชา พระดวงวิญญาณหนออัญเชิญขอพระวิญญา ล่องสู่วิมานฟ้าสวรรยาพิมานบน สถิตเสถียรรออยู่โปรดรับรู้ประชาชน ชาวไทยอาลัยล้น รำลึกท้นพระกรุณา พูดดีคิดดีนั้นทำดีท่านสั่งสอนมา ชาวไทยทั่วพาราให้สัญญาทำสามดี ขอทรงเสด็จสู่สวรรค์รู้ไทยสามัคคี สังฆราชสดุดี ไทยทุกที่แสนอาลัย รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในนามผู้บริหาร คณาจารย์ พนักงาน เจ้าหน้าที่ นักศึกษาและนักเรียนทุกคน